สวัสดีค่ะเพื่อนๆมากินข้าวเช้าด้วยกันนะคะ กับข้าวของพี่วันนี้จะเป็นหน่อไม้ต้มย่านางนะคะ แกงคั่วหน่อไม้ใส่หอยแมลงภู่ค่ะ ก็น้ำพริกกะปิ อันนี้พี่ตำเองนะคะ แล้วก็มีละมุดค่ะ ผักนิดหน่อยค่ะ มะเขือกับแตงกวาแค่นี้นะคะกับข้าวพี่นะคะ อันนี้หน่อไม้ต้มย่านางแม่พี่ทำมาให้นะคะ แกงก็แม่พี่ทำมาให้ ส่วนน้ำพริกกะปิพี่ตำเองนะคะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ เนี่ยข้าวพี่ก็ข้าวข้าวนิดนึงนะคะ แค่นี้ค่ะกับข้าวไม่มีไม่มีอะไรแล้ว กินข้าวกันเลยค่ะ ไม่ต้องช้อนกลางอะเนาะพี่กินคนเดียว อืม เอ่อย่านางนี่ที่บ้านพี่นะคะ มันร้อนเพราะพี่เพิ่งอุ่นมาเลย อืม ชื่นใจ ย่านางหอมๆหน่อไม้อ่อนๆอืม ร้อน อันนี้แม่พี่แกงมาให้นะ สีก็จะไม่เผ็ดอะเนาะคนแก่แกงอะนะคะ ลูกสี่คนก็แกงไปสี่หลังแล้วค่ะ บ้านบ้านละถุงบ้านละถุง อืม อร่อย ฝีมือแม่อร่อย พี่มีกับข้าวแล้วนะคะ แต่แม่เขาแกงมาให้ตักใส่ถุงมาให้พี่ก็เลยกินของแม่ไปก่อน อืม มะเขือกับ อุ้ย มะเขือกับแตงกวาก็หลายวันแล้ว หอยแมลงภู่ แม่พี่เขาจะแกงใส่หอยแมลงภู่เขาชอบ อืม เดี๋ยวพี่ พี่ขอบอกก่อนนะคะ พี่จะขอบคุณน้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ ที่กดติดตามนะคะ พี่จะบอกว่าพี่ผ่าน พี่ผ่านกฎ YouTube แล้วนะคะ สี่พัน ชั่วโมง พี่ขอบคุณมากเลย ที่กดติดตามนะคะ แล้วพี่ก็ไปเหมือนกับว่าไปกรอกอะค่ะ กรอกขอเปิดสร้างรายได้นะคะ พี่เปิดสร้างรายได้ อืม ผ่านกฎนะคะ พี่ก็ พี่ทำคลิปเสร็จนะคะ พี่ก็ไปเช็คดู พี่ผ่านแล้ว เขาก็ให้กดยืนยันนะคะ เข้าร่วมพี่กดเข้าไป พี่กรอกรายละเอียดเสร็จตอน แปดโมงกว่าๆนะคะ ตอนตีสองเขาส่งอีเมลมาหาพี่ค่ะ ว่าพี่เปิดสร้างรายได้แล้ว พี่ยังว่าทำไมเขาอนุมัติให้พี่เร็วจังเลย พี่ก็เลยเข้าไปหลังบ้าน YouTube นะคะ สตูดิโอ อ่ะ เขาก็ขึ้นเกิดว่าเปิดสร้างรายได้เงี้ย มีรายได้ขึ้นมา พี่เข้าไปที่ช่องพี่นะคะ ไปที่คลิปพี่อะค่ะ แล้วก็ไปกดเปิด เขาจะมีเปิดกับปิดนะคะ พี่ติ๊กไปที่ว่าเปิดอะค่ะ แล้วเขาก็ให้โฆษณาเข้ามา พี่ผ่านไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะคะ เพื่อนๆ พี่ขอบคุณนะคะ ที่กดติดตามเพื่อนๆ น้องๆ พี่ๆอะค่ะ พี่ขอบคุณนะคะ พี่ดีใจมากเลย ถ้าพี่ไม่ได้เพื่อนๆที่ช่วยดูพี่ก็คงไม่ผ่าน สี่พัน ชั่วโมงค่ะ เพราะพี่ว่า อื้อหือ นานเหมือนกัน นานเหมือนกัน พี่จะไปได้คลิปนี้ค่ะ คลิปทุเรียน ทุเรียนกับตลาดปลาค่ะ พี่ก็ดีใจมาก เปิดสร้างรายได้ได้ แต่ก็มันก็ยังไม่ได้สำเร็จนะคะ เพราะพี่ต้องรอพินเก็บค่าโฆ-เก็บโฆษณาค่ะ คงนานอะ แต่พี่ก็จะทำไป ทำในแบบที่เป็นตัวเรานะคะ พี่ขอบคุณผู้ติดตามเพิ่ม ผู้ติดตามเก่า ที่เข้ามาดูคลิปพี่นะคะ ทุกคนช่วยให้พี่แบบผ่านจุดนี้มา พี่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยพี่ก็คิดว่าแบบคงนานอะ เป็นปีหรือไม่ก็แบบนานเลยแหละ แต่พี่ก็ผ่านมาแบบก็ถือว่าใช้ได้อยู่ ไม่เร็วไม่ช้า เพราะว่า อย่างที่พี่บอกอะค่ะ พี่จะไม่ได้คลิปตลาดปลากับกินทุเรียน พี่ขอบคุณ พี่ดีใจมากเลยอะ พี่เปิด พี่ก็ใส่ไม่เป็น พี่ทำไม่เป็น ลองใส่ ชื่อ มันเป็นบ้านเลขที่และที่อยู่เขาดีดขึ้นมาเป็นภาษาไทยให้พี่เลยนะ ไม่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ พี่ก็ว่าพี่คงไม่ผ่านแน่ๆเลย เพราะดูจากหลายๆคนที่บอกทำในช่อง YouTube นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เสกสรรหรือน้องที่ชื่ออิงตัดคลิปอะค่ะ พี่จะเข้าไปดูเขา พี่ว่าทำไมพี่ไม่เหมือนเขาอะไรเงี้ย พอตีสองเขาส่งอีเมลมาว่าพี่แบบสร้างรายได้ได้แล้วอะ พี่ก็เลยกดเข้าไปดู พี่ก็เปิดสร้างรายได้ได้ค่ะ พี่ก็รอแค่เก็บโฆษณานะคะ แต่อย่างที่พี่บอกอะ พี่คงนานอะ แต่ไม่เป็นไร เราค่อยๆทำไปเนาะ น้องๆ เพื่อนๆ หรือว่าพี่ๆที่ทำช่อง YouTube นะคะ เราจะผ่านไปด้วยกัน พี่คงช้าหน่อยอะ ค่อยๆไป ดีใจมากเลยค่ะ พี่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆ เพราะว่า ที่พี่ว่าช้าหน่อย เพราะว่าเนี่ยพี่กินแบบเนี้ย กินช้าๆ กินเรื่อยๆ กับข้าวของพี่ก็บางวันก็แบบเป็นแบบเนี้ยค่ะ เข้ากันมั่ง ไม่เข้ากันมั่ง ไม่ค่อยมีอะไรที่มันลงตัว เมื่อวานพี่กินทุเรียนไปนะคะ พี่กะว่าเช้าเนี้ยเดี๋ยวพี่จะทำแบบอะไรง่ายๆกินพวกยำส้มตำ แม่พี่ให้หน่อไม้มา พี่หุงข้าวเลยตำน้ำพริกกินหน่อไม้ของแม่ก่อนค่ะ อร่อย หน่อไม้อ่อนมาก คลิปพี่ค่ะ พี่บอกก่อนนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่บอกก่อนนะ เวลาพี่ถ่ายอ่ะ มันจะเป็นบาง บางช่วงนาทีค่ะ เสียงอ่ะ มันจะไปเร็วกว่าปาก พี่ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เดี๋ยวถ้าเกิดมัน มันมีบางช่วงที่มันเป็นแบบนั้น พี่ก็ขอโทษนะคะ เพราะพี่ก็แก้ไม่ค่อยจะเป็น พี่ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่ค่ะ พี่จะพยายามทำให้มันดีที่สุดอะ แต่ไม่รู้เป็นอะไร เสียงมันไปเร็วกว่าปาก บางทีปากมัน มันไปไม่พร้อมกับเสียงมันก็แปลกๆอะเนาะ อืม หน่อไม้อ่อนๆเมื่อก่อนตอนพี่เด็กๆอ่ะแม่เขาชอบขึ้นไปหาหน่อไม้นะอันนั้นจะเป็นไม้ลวก อร่อยเดี๋ยวนี้แม่ไปไม่ไหวแล้วค่ะแม่เจ็ดสิบกว่า ตอนพ่อพี่อยู่เขาต้องเป็นมือคั้นย่านางให้แม่แล้วแม่ก็ต้มหน่อไม้ พอพ่อพี่เสียแม่เขามาทำเอง อืม อร่อยมาก คือหน่อไม้มันอ่อน น้ำยะนางมันหวาน อร่อย หน่อไม้อ่อนมากอร่อย บาง ถ้าเราไปซื้อเขาอะ <coughs> ไม่ได้ทำเองเราจะเจอหน่อไม้ แก่ กินแล้วมันสักๆลิ้น หอยแมงภู่ <coughs> เมื่อวาน ฝนตก แต่งตัวแต่งหน้าเรียบร้อยเลยนะ ฝนตก เลยนอนอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปออกกำลังกาย อร่อย แม่พี่แกง <coughs> ขอโทษนะคะสีจะประมาณนี้ค่ะคนแก่แกงแต่ถ้าพี่แกงนะโอ้โหสีแดงเลย หน่อไม้ยะนาง <coughs> แต่ว่าไม่เผ็ดก็เผ็ดนะ อืม อร่อย หน่อไม้มันอ่อนด้วยค่ะมันทำให้แบบอร่อย ไฟมันตกไม่รู้เป็นอะไรสองสามวันเห็นเขาว่าบ้านโป่งจะเอาแบบสายไฟลงพื้นดิน ไม่รู้เกี่ยวกันหรือเปล่ามันตกปะแป๊บปะแป๊บ อืม อร่อยหน่อไม้ยะนางแม่ หวาน ร้อน เพิ่งอุ่นมาใหม่ๆเลย อืมความร้อนยังไม่หายนะ อืม พี่อิ่มแล้ว เดี๋ยวกินละมุดค่ะ มะลุเอ้ย <laughs> ละมุดนี่โลยี่สิบบาทนะคะ ร้อน เนี่ยค่ะ พี่ยังมีทุเรียนอยู่ในตู้เย็นนะคะ ช่องฟิตอยู่ เอาทุเรียนมากินกันละมุดไม่ไหวนะ เดี๋ยวตาย หวานกับหวาน <coughs> ก็เลยเลือกละมุดก่อน เอาทุเรียนเก็บไปกิน ลูกไหน ลูกนี้เขาบอกหวานฉ่ำ เนี่ยค่ะ อืม หวานจริง หวาน ละมุดบ้านๆเนี่ยค่ะ ไม่ใช่ละมุดแบบ ที่แบบลูกใหญ่ๆนะ อันนี้แบบคนแก่มาขาย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพี่แบะให้ดูข้างใน อืม หวานมาก ก็จะเป็นละมุดอีกละมุดหนึ่งที่เป็นละมุดใหญ่ๆค่ะ หวานเจี๊ยบ พี่อิ่มแล้วนะคะ เพื่อนๆ พี่ขอบคุณอีกครั้งนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูพี่นะคะ เหมือนเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อนะคะ แล้วก็มันเป็นบันไดอีกขั้นหนึ่งให้พี่เดินต่อนะคะ เพื่อที่จะเก็บโฆษณานะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ไว้เจอกับพี่ใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ